ช่องนานาสาระบันเทิงสวัสดีค่ะ นานๆทีพั้นช์ วรกาญจน์ ซี่ริมทะเลใส่เสื้อโชว์หน้าท้องกางเกงขาสั้นผิวขาวจั๊วะเดี๋ยวนี้นักร้องสาวพั้นช์ วรกาญจน์ออกมาแจกความสดใสบ่อยมากแถมยังมีแคปชั่นเด็ดๆมาโพสต์อยู่เรื่อยๆอย่างแคปชั่นล่าสุดของพั้นช์ วรกาญจน์ที่โพสต์ลงอินสตาแกรมไว้ว่าไม่เห็นหรอกเขาเพราะเราอยู่ทะเลแฮ่แฮชแท็กเฉียบเนอะแฮชแท็กเฉียบเนอะเด็ดกว่าแคปชั่นก็เป็นรูปแต่ละช็อตของพั้นช์ วรกาญจน์นี่แหละกับเซตภาพนี้ที่พั้นช์ยืนถ่ายรูปสวยๆอยู่ที่ริมทะเลยิ่งทำให้โลกสดใสไปอีกกับชุดที่พั้นช์ใส่นั้นบอกเลยว่าทั้งน่ารักและเซ็กซี่เล็กๆเมื่อตัวหยิบเสื้อกล้ามตัวสั้นมาใส่แถมเปิดโชว์หน้าท้องนิดๆกับท่อนล่างที่เป็นกางเกงยีนขาสั้นสีขาวผิวขาวจั๊วะหุ่นดีมากหน้าก็เด็กไม่เปลี่ยนกับท่าโพสถ่ายรูปของพั้นช์ วรกาญจน์ที่มีช็อตคุกเข่าบนหาดทรายและช็อตยกแขนความขาวกระแทกตาไปเลยเรียกว่าหนุ่มๆที่ได้เห็นความสดใสก็อดใจเข้ามาคอมเมนต์กันไม่ได้เช่นรักมากครับผมชอบคุณนะสวยหุยเราคงเป็นแฟนกันนะสิครับเพราะฉันเป็นทะเลไม่ใช่ขาวครับรักที่สุดคนนี้ตามตั้งแต่อยู่ 90 ยังสวยเหมือนเดิมขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ